สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก August นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะคะ ราคาทองคำวันนี้ที่ Time Frame Daily ดูปรับตัวลงเยอะกว่าเมื่อวานนะคะ อยู่แนวโซนที่เราคาดการไว้เมื่อวานแถวๆ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งจุดสามสอง นะคะ แล้วก็ถ้าดูจากมุมมองที่ Daily เองเอ่อเราจะเห็นว่าราคาลงมาติดชายแดนเนาะ ชายแดนกรอบข้างล่าง ซึ่งเป็น support สำคัญนะ support daily เลยนะ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งจุดสามสอง นะคะ แล้วตัวที่เป็นจุด resistance แข็งแล้วของเอ่อ time frame daily คือ หนึ่งเก้าหกหนึ่งจุดเจ็ดสอง นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาตามดูว่าใน time frame ย่อยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เทรนด์ของ daily ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แต่สัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ นั้นดูทิ่มหัวลงแรงกว่าเมื่อวานอีก และตอนนี้ตัดเลเวลศูนย์ลงมา ปิมๆจะตัดเลเวลศูนย์ลงมานะคะ แล้วถ้าดูแรงซื้อแรงขายตอนนี้คือต้องบอกว่ามันไม่มีทั้งแรงซื้อแรงขายเหมือนเดิมนะคะที่ Daily เพราะฉะนั้นอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ Time Frame ย่อยไปดูที่ เอช สี่ นะคะ ที่ Time Frame เอช สี่ นะคะ ราคายังมาติดอยู่แนวเอ่อ support ที่เราคาดการณ์เมื่อวานคือแถวแถวหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งจุดสามสอง นะคะ แต่ว่ายังไม่แตะนะคะ แล้วก็สร้าง support ย่อยขึ้นมาตรง หนึ่งเก้าหนึ่งสี่จุดหนึ่งห้า ใครไม่ไหวก็พิจารณาก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ที่ Time Frame เอช สี่ พิจารณาอะไร <laughs> พิจารณาเก็บก่อนไง ไม่เสียว่า <laughs> อะไรประมาณนั้น <laughs> เอ่อเพราะว่าที่ Time Frame เอช สี่ ตอนนี้เกิดสัญญาณ Blue Dot นะคะ ซึ่งมันก็มีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าแบบทีนี้มันก็ยังย้ายอยู่ เพราะว่าเมื่อวานเราบอกว่ามันเป็น Blue Dot ที่แบบเหมือนแบบทำให้มันชะลอตัวในการลง มันไม่ใช่ Blue Dot ที่จะดันให้ราคาขึ้นประมาณนั้น เทรนด์ที่ เอช สี่ ยังเป็นขาลงแล้ว ยังเป็นขาลง เปลี่ยนเป็นขาลงแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นสีแดงแล้ว แล้วก็ตัวสัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ นะคะ บ่งชี้ว่าที่ Time Frame เอช สี่ เองตอนนี้คือแรงขายมาเต็มเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันตัดลบเลเวลร้อยลงมาได้นะ ถึงแม้ว่าจะมี Blue Dot มา แต่ว่าแรงขายยังเยอะอยู่แบบนี้ก็คือมันมีโอกาสลงต่อแต่อาจจะลงช้า เพราะว่ามีตัวกดดันสีฟ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วแรงซื้อไม่มีเลยนะจ๊ะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมามองที่ย่อยกว่านี้ก่อน เอช หนึ่ง มาดูหน่อย ที่ Time Frame เอช หนึ่ง เห็นชัดเจนนะว่าเป็นเทรนขาลงแล้ว แล้วตอนนี้เหมือนกับว่าลงมาทดสอบแนว support ย่อยที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ตรง หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่จุดหนึ่งห้า ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเวลาทดสอบปุ๊บก็จะมีการ pull ราคา back นิดนึงนะคะ แล้วสัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าแรงขายมาเต็มนะคะ แต่ว่ามีการพักตัวเล็กน้อย แรงซื้อไม่มีนะจ๊ะ และสัญญาณ Blue Dot ก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นทรงอาการของเอ่อเหมือนกับแรงซื้อไม่มีเข้ามาหรอก แต่ว่าเวลาราคา pull เนี่ยมัน pull ให้กลับขึ้นไปเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการที่แรงซื้อ เอ้ยขอโทษค่ะ แรงขายมันตก มันก็เลยถูกดึงราคากลับขึ้นไปนิดนึงนะคะ แต่ว่า เอ่อถ้าบอกว่าจะตาม buy ดีไหมเนี่ย มันก็ยังดูอันตรายไง เพราะว่าที่ time frame หลักอย่าง เอช สี่ แรงขายมันยังเยอะอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าการ pull ราคากลับมันเกิดขึ้นจากที่แรงขายมันพักตัวแค่นั้นเองนะจ๊ะ ถ้าดูสัญญาณ Oversold Overbought ก็จริงๆก็ดูแบบ balance กันแล้วนะ มีดอกเหลือง ดอก ดอกเหลืองเหมือนกันแล้วนะจ๊ะ แล้วอย่างนี้จะเป็นยังไงต่อไปยังไงต่อ อ่ะเดี๋ยวขอเช็คย่อยกว่านี้ก่อน ที่ เอ็ม สามสิบ ก็เหมือนกันเป็นขาลงนะคะ แต่ว่าเหมือนราคานะคะ แรง แรงขายมันพักตัวเล็กน้อยแค่นั้นเองนะคะ ดู เอ็ม สิบห้า หน่อย ที่ เอ็ม สิบห้า ตอนนี้มีสัญญาณ Oversold แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าอาจจะเป็น Oversold ที่แบบยืดลงไปได้อีก <laughs> ประมาณนี้ ทำไมถึงมองว่าอย่างนั้น เพราะว่าที่ เอส สี่ แรงขายมันยังเยอะอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัดสินใจยังไง ตัดสินใจว่าให้มีโอกาสลงต่อเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนที่มันจะลงอ่ะ มันอาจจะย่อขึ้นไปได้เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตัวแรงขายใน time frame ย่อยมันพักตัวนะคะ แล้วในเคสที่มันย่อกลับเนี่ย resistance ไหนที่มันมีโอกาสขึ้นไปได้ถึงหรือเปล่า ก็คือ support ล่าสุดที่เขาหลุดลงมาจะ turn เป็น resistance ได้นะคะ หนึ่งเก้าสองสามจุดเก้าสี่ นะ แล้วก็อันที่เป็น resistance จริงๆ คือ หนึ่งเก้าสามหนึ่งจุดสามสี่ แล้วก็กรอบที่ติดอยู่ตั้งแต่เมื่อวานก็คือ หนึ่งเก้าสามเจ็ดจุดสามเก้า นะ เห็นแล้วนะ resistance สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองใหญ่ที่ เอส สี่ คือมองว่ายังมีโอกาสลงต่อในเคสที่แรงขาย เอส สี่ หลังจากจบแท่ง สี่ ชั่วโมงแล้ว แรงขายก็ไม่ตกเนี่ย มันมีโอกาสลงต่อนะ ลงต่อได้ถึงไหน อ่ะ มาดูหน่อย คาดการณ์ไว้ให้ก่อน เลเวลแรกนะคะ ในเคสที่ Time Frame เอส สี่ แรงขายไม่ตกเลยนะคะ จบแท่ง สี่ ชั่วโมงแล้วก็ยังเหลืออยู่เนี่ย จะมีโอกาสลงต่อมาได้แถว หนึ่งเก้า เอ่อ ขอโทษค่ะ หนึ่งแปดเก้าศูนย์จุดเจ็ดหก นะ แล้วก็เลเวลถัดมาที่เป็น lowest key วันนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดแปด นะคะ หนึ่งแปดเจ็ดแปด อยู่แถวไหน แถวนี้เนาะ กะกะเอานะว่าแถวๆนี้นะ แล้วก็ที่เป็น low เดิมก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ผ่านคือ หนึ่งแปดหกสองจุดสี่เจ็ด นะคะ คือจริงๆแล้วถ้าเทรนด์มันเริ่มกลับเป็นขาลง จริงๆวันนี้ขา sell ก็ยังได้เปรียบอยู่ แต่จังหวะในการเข้าในการออกก็คือต้องดูที่แรงซื้อแรงขายประกอบด้วยนะคะ แต่จะสังเกตว่าทุกๆ time frame ที่เราดูมานะคะ ยังไม่มีแรงซื้อเข้ามาเลยในทุกๆ time frame นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ลองพิจารณาตามกันดูแล้วค่อยเทรดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ